เรามักจะได้ยินเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกหรือว่าสเต็มเซลล์ทางการแพทย์จะนำมาใช้รักษาโรคเลือด ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ เรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกที่จะเป็นความหวังของผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดกันค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์นฤพลสนศักดิ์อายุรแพทย์ชำนาญการด้านโลหิตวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับพี่ธัญญาครับ
คุณหมอคะการรักษาด้วยไขกระดูกหรือว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเราได้ยินกันมานานละแต่ว่าอยากรู้จริงๆแล้วมันคืออะไรอะคะคุณหมอ
ครับ ตัวสเต็มเซลล์ในทางโลหิตวิทยาเนี่ยมันคือเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดนะครับที่ก่อกำเนิดเม็ดเลือดขึ้นมาใหม่ซึ่งแหล่งกำเนิดของตัวสเต็มเซลล์เนี่ยจะอยู่ในไขกระดูกสามารถที่จะแบ่งตัวกลายไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็เซลล์เกล็ดเลือดได้เราก็เลยนำคุณสมบัติตรงนี้ครับมาใช้ประโยชน์ในทางรักษาโรคมะเร็งทางโลหิตวิทยา
โรคที่ใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาเนี่ยมันจะเป็นความหวังของผู้ป่วยโรคอะไรได้บ้างอะคะ
โดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วครับก็จะสามารถใช้ในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นมะเร็งไขกระดูกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกลุ่มโรคที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเรียกว่าเป็นลิวคีเมียในกลุ่มของคนไข้ที่สูงอายุที่มีภาวะไขกระดูกเสื่อมหรือไขกระดูกฝ่อหรือว่ามีผังผืดในไขกระดูกก็สามารถใช้สเต็มเซลล์รักษาได้ครับ
ค่ะแล้ววิธีการปลูกถ่ายไขกระดูกอะค่ะมีวิธีการทำยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
สเต็มเซลล์ปัจจุบันนี้ครับการปลูกถ่ายเราจะมีอยู่สองรูปแบบหลักๆนะครับก็คือรูปแบบแรกจะเป็นการปลูกถ่ายที่ได้รับเซลล์ต้นกำเนิดเองเนี่ยมาจากตัวของผู้ป่วยเองในกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่ใช้สเต็มเซลล์จากผู้บริจาคพี่น้องพ่อแม่เดียวกันหรือว่าผู้บริจาคจากสภากาชาดไทยที่เข้ากันได้กับผู้ป่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากคนไข้ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วนะครับเราก็จะนำสเต็มเซลล์ที่ freeze ไว้นะครับฉีดกลับเข้าไปในตัวของคนไข้ใหม่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วงระยะเวลาที่รอนะครับให้ไขกระดูกฟื้นตัวกลับมาเต็มที่แล้วก็ใช้ในการทำงานได้ตามปกติครับ
ค่ะแล้วแบบนี้มันจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรที่ผู้ป่วยจะต้องทราบก่อนไหมคะ
ครับภาวะแทรกซ้อนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดตั้งแต่แรกเริ่มในกระบวนการปลูกถ่ายเลยครับเราจะเริ่มตั้งแต่การให้ยาเคมีบำบัดนะครับขนาดืสูงมากเลย
ค่ะ อ ม โอ้โฮ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เซลล์ในไขกระดูกทั้งหมดเนี่ยถูกล้างไปด้วยยาเคมีบำบัดทั้งหมดให้กลายเป็นบ้านหลังโล่งๆยาเคมีบำบัดเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำและภูมิคุ้มกันบกพร่องลงนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จะส่งผลทำให้คนไข้มีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อได้ในระหว่างปลูกถ่ายนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในก่อนที่ปลูกถ่ายเราจะมีการให้ยาเพื่อป้องกันการติดเชื้อไว้ทุกรายอยู่แล้วแล้วก็ผลข้างเคียงต่อมาก็คืออาจจะมีภาวะเยื่อบุทางเดินอาหารอักเสบนะครับตั้งแต่ช่องปากทางเดินอาหารหรือว่าลำไส้จะมีภาวะท้องเสียในระหว่างปลูกถ่ายได้ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีภาวะอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนจากผลข้างเคียงของยาเคมีบำบัดได้
ค่ะ อืม อืมหลายคนที่สงสัยนะคะวิธีการรักษาด้วยไขกระดูกหรือว่าสเต็มเซลล์วันนี้คุณหมออธิบายให้เราได้เข้าใจแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย สามสิบ ปีโรงพยาบาลเวชธานีชัยชนะของเราคือก้าวที่แข็งแรงไปด้วยกันเวชธานี Victory for Life